นั่น
โอ้โห ศูนย์ใต้เดียวนึง
เออ นั่น อันนี้ คักขนาดเลยสุดยอด
ขนาด สนุกไส้ระบาดนี่
เออ นี่จ้ะ ไปวางไว้ประมาณกลางไฮ่นาเด้อ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
นี่มาพามาป่ามาดงอีกแล้ว
มาอีหยัง
พามาเฮ็ดเวียก มา เขาเรียกว่าอะไร
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอก หว่านปุ๋ยคอก ในทุ่งนา
นาโคก
แม่น แต่ก่อน
ขี้วัวที่ได้จากแม่ทองอยู่อะไรเนาะ
แม่น
เอามาใส่นาจ้ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยงามปีที่แล้วค่ะ ก็เลยเอามาบำรุงดินเพิ่นเลยเนาะ ใส่ปุ๋ยคอก
ใส่ไว้ เจ้าเริ่มใส่กันแล้วยามนี้
มากินข้าวป่านำจ้ะ เมนูของเรามีแกงขี้เหล็ก มีตำถั่ว แล้วก็มีย่างเนื้อ มาพี่น้อง บัดนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวป่านำกันเนาะ
ข้าวป่าก่อนเฮ็ดเวียก
มามาพี่น้อง แกงขี้เหล็ก
ถั่ว
เผื่อเฮ็ดเวียกเฮือนแล้ว เผื่อได้ออกมา สวยเติบ เบิ่งจากแดด มื้อเช้านี้หมอกหนาหนา แนมเฮาบ่เห็นหยังเลย สวยมากทะเลหมอก ตำถั่ว ยามนี้ใบไม้ก็สิแบบนี้ แห้งเนาะ เป็นสีน้ำตาล กินข้าวป่าคือแซ่บเลยล่ะ เดี๋ยวเผื่อได้กินข้าวเช้าเป็นข้าวสวย มันเลยหิว
มันหิว
หิวกินหยังก็แซ่บ เมนูแซ่บแฮงแต่แซ่บ ขออภัย ลืม บอกคิดว่าสั้นว่าชี้เนาะ เจ้าที่เจ้าทาง เอ้า โอเค ระวังใบไม้ ลืม เออ กินข้าวนำลูกนำหลาน กินแล้วรักสมรักษา ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ต้มสองน้ำ ฮ้อ แต่บ่ขมขี้เหล็กกับบัดนี้
จืดโพด ต้องขมๆ
บ่าวเคนมาบ่าวเคนว่าสิไปใส่เบ็ดปลาไหลไว้นำเนาะ ปักเบ็ดปลาไหลอยู่นานี่จ้ะ สาวติ๊กก็เอาแนวดักปลามาดักนำ แล้วก็เอา อย่างนะ เอาเลื่อยมาตัดฟืนไปลงเตาอีก เดี๋ยวมื้อแลงถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าเตาเฮาจะเป็นแนวใด อัปเดตเตานำมื้อนี้เป็นแนวใด เป็นหมูหรือเป็นจ่า เอาถ่านหรือบ่ <laughs> หลายมื้อแหละ บ่ไหม้จักเทื่อ เปิดยามใดกะ
ยังบ่เย็น
มื้อนี้แหละ เพิ่นว่าเตานี่มันเอ็ดยากเนาะ ชุดแรกแฮ่งแต่ยากบ่แม่นบ่
ยาก
ชุดต่อไปมันจะสิง่าย เอา ขอตัวกินข้าวก่อน เดี๋ยวพอจังหน่อยพาพี่น้องไปเฮ็ดเวียกเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
แบกลงไปไฮ่นาบัดนี้ เมื่อกี้สาวติ๊กบอกแบกสอบเขียวได้ สอบอันนี้แบกบ่ได้ งัดบ่ขึ้น นี่จ้ะ ไปวางไว้ประมาณกลางไฮ่นาเด้อ ค่อยมาเอาสอบใหม่ แบกซอยกันพี่น้องจ้า สาวติ๊กก็แบกได้เด้อ แต่เป็นสอบเขียว สอบนี้บ่ไหว หนักเกิน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวสาวติ๊กก็สิไปแบกคือกันนี่จ้ะ ซอยกันใส่แล้วไฮ่หนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้ไฮ่สอง นามีสามไฮ่ แกะปากกระสอบแล้วก็ค่อยๆลากไป ให้ห่างกันจักเมตร 2 เมตร อ่ะ ลบมา เอา บ่าวเคนสิเอาอ้อมไปนี่บ่
ฮะ
บ่าวเคนสิเอาอ้อมทางไหน
ขึ้นลบลงนี่แหละ
โอเค ใส่นี่แล้ว แล้วก็สิตัดเอาฟืนลงเตา ตัดเอาไม้ฟืนไปไว้ลงเตา นาโคก ปีนี้เฮ็ดนามา 2 ปีแล้วจ้ะ นาโคกนี่ค่ะ ปีแรกที่เรากลับมาพอดีเลย กลับมาหน้านา มันยังเก็บน้ำบ่ได้พี่น้องจ๋า นาโคกจักเป็นแนวใด หน้าน้ำมาน้ำหลายหลายอยู่บ่ถึง 3 มื้อ แห้งเบิดเลย ทั้งๆที่คันนาบักใหญ่บ่ได้ขาด บ่ได้น้ำไหลน้ำรั่วเลย เหมือนมันซึมหายไปในดินไปเลยแบบนี้ มันก็เลยขังน้ำบ่ค่อยได้ มันก็เลยข้าวบ่อยากงาม แต่เบิ่งต่อเฟือง จักสิแก้ปัญหาแนวใด ดินบ่อุ้มน้ำ
นาโคก
นาโคกคือว่าหั่นละ มันอยู่เทิงเนินเทิงโคก รากแถวนี้มันบ่ค่อยงาม ปีนี้จะเอาปุ๋ยคอกมาซอย พากันใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาฟืนแบบนี้ ไม้อ้อย ไม้อ้อย ไว้ไปอ่อยไฟ ไม้เล็กไม้น้อย โอเค เอาแล้วจ้ะ ฟืนไปลงเตา
ของเก่ายังไม่ได้เอาออกมาอยู่
นั่นแหละ ค่อยไปเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ไม่เป็นด้นเป็นฟืนบ่หรือเป็นขี้เถ้าก็ไม่ได้เปิดแหละ <laughs> มาเลยเอาถ่านบ่หรือเอาขี้เถ้า โอ้ ลุ้นกัน <laughs> คนไม่เอาถ่าน หรือคนเอาถ่านก็ได้รู้แล้วบัดนี้ค่ะ ธรรมดามันสองมื้อสามมื้อต้องได้เปิดนี่ ไปเปิดเบิ่งเลย เผามื้อแรกมื้อสองคิดว่าติดเลย ปิดเตา ไปเปิดเบิ่งยังเป็นฟืน ยังเป็นไม้ดิบอยู่เลย อ่ะ เผาใหม่อีก ไปเปิดรอบสองยังเป็นไม้ดิบอยู่ มื้อนี้แหละสิเป็นมื้อที่สามค่ะ น้องบ่าวเคนเนาะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องบัดนี้ค่ะ เป็นอะไรก็ได้เอาออก สาวติ๊กว่าค่ะ ไม่เป็นไม้อยู่ก็เอาออกแล้วเอามาดังแล้ว มันคงแห้งแล้วแหละ มันสิบ่เป็นถ่านก็อย่า เนี่ย ใส่ฟืนเมือ ปุ๋ยก็ใส่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้บ่าวเคนใส่ปลาไหลไว้เนาะ เอาเหยื่อใส่ปลาไหลไว้อยู่คลองพุ้น ไป บัดนี้ ชั่วโมงกว่า เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วจ้ะ ไปลุ้นกันเผื่อมันกิน กับไปยาม อันนั้นสาวติ๊กพร้อม
ไป
ตะข่ายสาวติ๊กพร้อม ไปลุ้นนำกันเนาะ มาถึงบ่องใส่ปลาไหลแล้วจ้ะ บ่กินจักหลังบ่าวเคนเนาะ ใส่เหยื่อเนื้อหมู มีฮูปลาไหลอยู่ แต่มันบ่กิน บ่คืออยู่กระบี่ สอดปุ๊บ กินคามือปั๊บ อาหารหลายหรือแนวใดอยู่นี่ ปลาไหลมันบ่หิวบ่ คือบ่กินเหยื่อ สามหลังนิ่งๆ บ่าวเคนพยายามผูกหลังนึง มิด บ่มีทีท่าเอิ้น น่าจะแห้วเรื่องปลาไหล ยกเบิ่งดูบ่าวเคนมีหยังแน่ <laughs> บ่าวเคนน้ำมันฮ้อนมีหยังจะไม่เข้า
กระดูกปักใหญ่
<laughs> เออ บ่มีหยังเข้าอีหลี
ฮ้อน
อ๋อ มีส่วนบ่ หลังหั้นดี เอาเมือนำ
ใส่คลองอยู่หลังบ้าน
นั่นแหละ ถ้ากลางคืนน่ะบ่แน่เนาะ
ได้ปลาอันนั้นตัวนึง
ไป
ฮักซ้ำ
ปลายัง
ปลาอย่างนี้ปลาชียังน้อย กระดูกคนสองตอนกับปิงตัวปักใหญ่
จริงเหรอ
จริงเลย
ที่ไหน
นี่ไง
ปาดพี่น้อง
น่ากลัว ไปไหนแล้ว ตัวใหญ่ขนาดเลย
ไป ปิงแหม
ปิงเข้าไปกินกระดูก
ไม่ได้ นี่ดินี่ดินี่ดิ
ไอ้ข้าว
โอ้ย
ใส่เอาปิ้ง
เกินคาด สัตว์ประหลาด
ใส่เอาปิ้ง
ใส่เอาปิ้งอย่างนี้
ปิ้งอย่างดีไหมปิ้ง
เอามันนอกเอามันนอก
น่ากลัวขนาดเลย
เอาเททั้งบกให้มันตาย
เออ
ปิ้งหลายอยู่นี่
ลงไปนะแม่เจ้า ลงไปซ่อนนะแม่ปลาซิวฮะ
บ่ได้บ่ได้ก็บ่กินได้ หนองเลี้ยงเขาก็มีได้ ห่วยบ่ย่านปิ้งติ
บ่เอาปลานี่ออก
ใช้ปิ้ง
ปิ้งอยู่ทางพ้น
บอก
เราก็บ่ให้มันใกล้เลยไปเติบโตนะ อันนี้ไปใส่ละเด้
เฮ้ยเทออกเทออก
เทออกจังไดนี่ มานี่นะ
หรือว่าเอามันเมือแบบย่างแห้งแบบนี้เลย
เดี๋ยวเอามันไปเถอะ โอ้ยตื่นหมด
ดี
ใหญ่ขนาดเลย เขียบเหลืองด้วย
เฮ้ยอย่านะ ปล่อยมัน นี่แหละอย่าปล่อยลงน้ำปล่อยให้มันตายแบบนี้แหละ
ยังไงที่ชกมัน
เอาไหมจ้าง 500เอาใส่มือ
ไม่เอา
500เลย
แล้วก็ไม่เอา ตัวใหญ่ปานเลย
แถวเหลือเขากินคนเขาปกมือปกตีนคนเลยนี่ค่ะ กินควายก็ได้ ปล่อยมัน ห้าคนนะ โอ้ โยนมาอีหลีในห้องด่าพุ่นได้นี่บ่มีบ่อนอยู่พุ่นได้นี่ ไล่มาเบิดได้นี่บ่ด่าดอกบ่เคนค่ะ
อย่า
ยายมันไปแล้ว มันสิมาหาสติ๊กแล้ว มาหาพี่น้องพร้อม เอาไปบ่ย่าน เอา
ย่านหมดเลย
ไปเมื่อสรุปบ่มานยัง เมื่อรุ่นเตาเนาะ
มารุ่นเตา
ไป
เอาฟืนใส่ง่ายๆนะ จะอยู่ข้างนี้ จะอยู่ข้างใน
มาพี่น้องเอาเปิดเตาแบบนี้ คำนวณว่าจะเปิดมุมใดทางใด ข้าวปุ้นข้าวปั้น
อยู่ตรงนี้
เตาน้อยๆ บ้านสติ๊กถ้ามีไอ้นั่นหันก็อยากได้อยู่แบบอย่างก็เพิ่นว่า
ถัง
ถังเนาะอันของบ่มีจ้ะ แถวบ้านสติ๊กมีแต่เพิ่นเอ็ดเตาถ่านแบบนี้ ทุกบ้านเลย แต่เพิ่นถึงเอ็ดใหญ่กว่านี้จะเอาลงเทื่อละเป็นสิบๆกระสอบ
ฮ่า เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องมา
ครั้งแรกในชีวิต หักสีได้อยู่นะ สีคือบ้านคือเมืองเขาอยู่นะ
<laughs> ภูมิใจในสีเตา
ภูมิใจ
แต่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไหมอะ
จะเขาเจ้าเปิดจังไดก็บ่รู้คือกันได้เจาะเลย
นั่น
ไปตากใหม่
จะเอาแบบนี้เลย คุณเชื่อเด็
เจาะเอาคือกัน
แค่เปิดเบิ่งน้อยๆบ่
บ่น้อยแหละ นะใช้เวลาจังหน่อยมารุ่น
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เป็นอยู่บ่
เป็นเตาเลย เด้
โอ้ยเอาทาน <laughs> ไหน เป็นบ่ ขอมึงดู
เป็นได้ล่ะ
เป็นนะอยู่
ได้อยู่
ส้นเพิ่นเอิ้นแบบนี้มันดี
นี่ดิ
มันก็เป็น
นี่ดิยังเป็นไม้อยู่เลยนี่แหละถ่าน นั่นแหละ นี่ดิ
เป็น
โอ้ยเต็มเตา ตรงนี้สดแน่ธรรมดา
มันบ่แม่นความร้อนบ่ฮะ ดับเอาบ่ระวังจับไฟได้หรือว่าบ่แม่น
นี่
มันบ่ได้ร้อนหรอวะเนาะ
ควัน บ่
โอเคจับเบิ่งไอ้เตานี่แหละมันบ่ร้อนเลย ใส่ถุงมือแหน่ เอาถ่านเอาถ่าน
โอ้ยต้นใหญ่
อันนี้เอิ้นส้น
มันเป็นส่วน
แต่มันดังได้คือกัน
มัน
ตัวใดบ่นั่นค่อยเอาเข้าในชุดต่อไป ได้อยู่
เสียงเป็นถ่านได้เลยดิ
เด
ป้องๆอยู่ อันเด้
เด <laughs> เว้นท่านเว้นท่านเดี๋ยวค่อยๆเอา
ได้ท่านใหญ่ดิ เอาให้จะเป็นท่าน
ส่วนมันก็เอาไปดังได้
นี่ดิ เป็นมดส่วนหน่อยเดียวนึง
มันเป็นส้นมันมีส้นอยู่
อันเด
เด้ <laughs> เป็น
ถือว่าเป็นได้แล้ว กล้าบอกกล้าเบิ่งที่ไม้อีกเช่นนึง
แม่น ไม้ที่เอาเข่านะมันก็มีผล
ครั้งแรกในชีวิต กับการเผาถ่าน ไม่ได้หลายอยู่ได้สติ๊ก
<laughs> บ่
แม่นได้หมดเลย
เอาเสร็จแล้วออกมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันได้หน่อยได้หลายส่ำใดซอยกันเอาออกก่อนจะนี่ดิ เต็มเตาเลยเด้อเนี่ยมันแนมไปคือว่าหัวเละธุรกิจมืด
แม่น ธุรกิจมืด
มันจากย้อนแสงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบิ่งมุมพี่
ควันดังดำไปเลยนี่
โอ้ฮันเด เป็นโย เป็นถ่านอยู่
โอ
เอาขนออก้มาแบบนี้
ถ่านใส่ตัวแบบนี้
ลองผิดลองถืออยู่ตั้งหัวใดมือเนาะ
เขาเผากระสอบถ่านเลย
<laughs> ปกติเตาเนี่ยมันจักมือนะ
3-4 วันเต็มที่ฮะ
เอาออกมาผมแนมเข้าไปบ่เห็นมันมืด
มีควันด้วยนี่สติ๊ก
ผ่านไปแล้ว20 นาที พี่น้องจ๋าพูดดิ พูดได้หน่อยเด้อ คักขนาดเลย พอดีกล้าเลยถ่านกับเสียงมันสิใสๆเนาะ ถ่านกล้าเพิ่นว่า ไม่ประดู่ทั้งนั้นเด้อจ้ะนี่ บ่แน่ใจว่ามันสิกล้าสำใดไม่ประดู่ เป็นถ่านแล้วแต่ว่าที่แน่ๆค่ะ กดลงมาเรียบร้อย
ได้หลายอยู่นะ
อุ้ยพุทธ
กับการทำครั้งแรก
บ่รู้ว่ารู้จังหวะหรือฟุก
<laughs>
<laughs> เอาถ่านอยู่จ้า
ลองผิดลองถูก เฮ็ดจนได้
เปิดเบิ่งย่ำได้ก็เป็นไม้เปิดเบิ่งย่ำได้ก็เป็นไม้บัดเทื่อสามแล้วอ๋อไอ้
หูจังหวะแหละ
รู้จังหวะเลย ต้องสังเกต
แม่น
ควันไฟประมาณนี้เด้อ จังปิดเตาได้มาเบิ่งกันจ้ะ
โอ้ มันก็ได้อยู่นะ
เอามาเคาะกันดู
ใส่อยู่นะ
นี่ เอาด้น
ดอกข้างขนาด
น่ะ
โอ้
น่า
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แบบนี้แหละมันเป็นถ่าน
นี่คักขนาดเลย
ได้คักขนาดด้นใหญ่ๆมึงดูเอาด้นใหญ่ๆก็ด้นใหญ่ๆเคาะกันดู มันกรอบเบิดเลยเด้อจ้ะถ้าเฮาอันนั้นค่ะ
มันยังมีเปลือกอยู่เลยเนาะ
นั่น
โอ้โห ศูนย์ใต้เดียวนึง
เออ
เนาะ
นั่นอดี คักขนาดเลยสุดยอด
ขนาด เป็นไส้ระบาดนี่
เออ สองศอบสามศอบได้อยู่เด้อนี่เด้อคุณอะ
นี่ เผาไว้ใช้
ดี
เผาไว้ใช้ ประหยัด
แก๊ส
แก๊ส
ประหยัดต้นทุนในเชื้อเพลิงในการทำกับข้าวประกอบอาหารนู่นนี่นั่นประมาณนี้เลย ปิ้งย่างว่าต้องอันนั้นแล้ว
เตรียมลงใหม่ตัวบาทนี่
เออ
ยามแหละ
ก่อนหน้าซื้อไส้เด้อจ่าทานค่ะไม่ได้ซื้อแล้วบัดนี้
นี่ เอ็ดผมเป็น
ที่เฮามีไม้เยอะแยะเฮามาเผาเอา 3-4 มื้อได้สอบสองสอบก็เอาเนาะ
การ นี่
สะสมกันไป
สอบสามสอบสะสมไปเพื่อ
ดี
ไอ้เข้าหน้าฝนเนาะ
แมน
ก็จะมีถ่านไว้ใช้
เห็นดิเอาบัดนี้บอกเคียงก็สิเอากระสอบมาใส่เนาะ
มาใส่ แล้วก็ที่ทำการใส่ใหม่
ที่เขาไปตัดในคลิปนั่นแหละ
ใช่ ทำใหม่อีก
เอาชุดใหม่มาลง
ชุดใหม่มาลง
เผาต่อ
เอาต่อ
ก็หมุนเวียนแบบนี้เรื่อยๆยิ้มแป้นเนาะเอ็ดได้เลยเฮ้ยดีใจ
ครับผม เอ็ดได้เนาะอ๋อธรรมดาแหละเนาะเป็นไงแม่นอย่างที่เราเอ็ดได้ด้วยมือเราเองประสบความสำเร็จมันสิภูมิใจเนาะ
เออ แมน
ก็ได้ยิ้มแบบนี้แหละ
แมน
ถือ เผื่อซีเอสมาได้เนาะ
<laughs> ทุกอย่างแหละบ้านหลังนี้เขาก็บ่ได้คิดว่าเขาสิมีหลัง
ถ้าใส่ ใช่ ใส่ถามเอาได้นี่ เพื่อนก็มาเบิ่งให้เทื่อเดียวเนาะ
เพิ่นก็แนะนำ
ที่เหลือก็ไปถามเพื่อนเพื่อนแนะนำว่าต้องเบิ่งแบบไหน
สังเกตแนวไหนเบิ่งแบบใดเอ็ดแบบใดคือว่าอะไรตั้งเวิร์ดทั้งมวลเขาต้องลงมือทำ
คนเฮาลงมือทำแล้วมันจะเกิดการเรียนรู้เองอัตโนมัติ
แมน
แต่อย่าท้อ ทำไปเรื่อยๆเอาเนาะครับเนาะคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แมน สวัสดีจ้า
พาไปลุยมาทั้งวันแล้ววันนี้